สวัสดีค่ะ นักเรียนพบกับคุณครูสิริสุดาคณะสิริวงศ์นะคะ กับการเรียนรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะ เราพบกันเป็นครั้งที่ 9 แล้วนะคะ แล้วก็บทเรียนใหม่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาพูดกับนักเรียนเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยค่ะ วัฒนธรรมคืออะไรนะคะ วัฒนธรรมก็คือ เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี ภาษามารยาทอาหารการประกอบอาชีพ สถาปัตยกรรม ความคิดความเชื่อ แล้วก็วัตถุสิ่งของต่างๆ ที่คนไทยเนี่ยได้สร้างสรรค์ขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งมันก็ต้องผ่านการขัดเกลาและแต่งเติมจนเป็นสิ่งดีงาม แล้วก็นำมาใช้ในการดำรงชีวิตค่ะ แล้วก็มีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นด้วยนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยค่ะ ส่วนภูมิปัญญานะคะ ภูมิปัญญาคืออะไร ก็คือความรู้ความสามารถทักษะพิเศษที่คนไทยสั่งสมจากประสบการณ์และนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตตามวิถีไทยได้อย่างเหมาะสม ซึ่งครอบคลุมหลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นความเชื่ออาหารสมุนไพรการรักษาโรคอาชีพ หรือหัตถกรรมนั่นเองค่ะ ซึ่งภูมิปัญญานะคะก็จะมีแบ่งออกเป็นวัฒนธรรมหลายวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมล้านนา อีสานภาคใต้ภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ตอนล่างนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าวัฒนธรรมนั้นมีความสำคัญอย่างไร อย่างที่บอกไปค่ะชนชาติเราเนี่ยได้สั่งสมวัฒนธรรมมาอย่างยาวนานนะคะทำให้วัฒนธรรมเหล่านี้เนี่ยมีความเก่าแก่ มีพัฒนาการตามยุคตามสมัยนะคะ แล้วก็ดำรงอยู่ควบคู่กับคนไทยมาจนถึงปัจจุบันหล่อหลอมให้เรา มีลักษณะเป็นคนไทยอยู่จนถึงวันนี้เนาะทีนี้มันมีความสำคัญอย่างไรทำไมเราจึงต้องเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมเรื่องแรกเลยก็คือ มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตค่ะ เพราะวัฒนธรรมที่คนไทยได้สร้างสรรค์ขึ้นเนี่ยเพราะว่ามีไว้เพื่อสนองความต้องการ แล้วก็เพื่อการดำรงชีวิตใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น การผลิตเครื่องทอผ้า การทำเครื่องสีข้าวนะคะ ซึ่งสะท้อนก็ให้เห็นถึงการดำรงชีวิตของคนไทยค่ะ อันที่2ค่ะ วัฒนธรรมเนี่ยทำหน้าที่ในการหล่อหลอมบุคลิกภาพให้กับสมาชิกในสังคมค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หล่อหลอมให้เราเป็นคนมีน้ำใจ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน รักสงบ ประกอบอาชีพสุจริตไม่คดโกงนะคะ แล้วก็เป็นคนมีความขยันหมั่นเพียรในการทำงาน นะคะ แล้วก็รู้จักเก็บหอมรอมริบและไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินฐานะนั่นเองค่ะอันที่3ค่ะ ช่วยสร้างเสริมความเป็นปึกแผ่นค่ะ การที่เรามีวัฒนธรรมที่เคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ การใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องนะคะ ในการติดต่อสัมพันธ์กัน หรือการรักความเป็นไทย การยกย่องเชิดชูศิลปะวัฒนธรรมนะคะ ก็ เหล่านี้นะคะก็ทำให้เราเนี่ยมีความเป็นปึกแผ่นนั่นเองนะคะ อันที่ 4 ค่ะ เป็นองค์ความรู้ที่มีคุณค่าของสังคมค่ะ ภูมิปัญญาไทยเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์ต่างๆ ในการดำเนินชีวิต ผ่านระบบการคิดวิเคราะห์วิจารณาเกิดเป็นองค์ความรู้นะคะ ที่สามารถนำไปต่อยอดเพื่อสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์และมีคุณค่าต่อสังคมไทยยกตัวอย่างเช่น การนวดแผนไทย ยาสมุนไพรไทยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้สังคมไทยเนี่ยได้พัฒนาไปได้อย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูการจำแนกวัฒนธรรมของเรากันบ้างเลย วัฒนธรรมจำแนกออกเป็น2ระดับด้วยกันนะคะ มีอะไรบ้างอันดับแรกเลยก็คือ วัฒนธรรมและภูมิปัญญาพื้นบ้านค่ะ วัฒนธรรมและภูมิปัญญาพื้นบ้านหมายถึงอะไร หมายถึงวัฒนธรรมของประชาชนตามท้องถิ่น และภูมิภาคต่างๆ ที่ชนแต่ละกลุ่มได้สร้างสรรค์ขึ้นและใช้เป็นแนวทางปฏิบัติ ในกลุ่มของตน แล้วก็เป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาและตอบสนองความต้องการของสังคมในรูปแบบของภูมิปัญญาชาวบ้าน ยกตัวอย่างเช่น การทอผ้าไหมลายขิด การผลิตเครื่องปั้นดินเผา การทำเครื่องจักสานนะคะ ส่วนใหญ่วัฒนธรรมเหล่านี้เนี่ยจะเรียกเป็นตามชื่อสังคมท้องถิ่นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น วัฒนธรรมล้านนา วัฒนธรรมอีสาน วัฒนธรรมภาคกลาง วัฒนธรรมภาคใต้ แล้วก็วัฒนธรรมภาคใต้ตอนล่างนั่นเอง นะคะ นอกจากนี้นะคะ วัฒนธรรมก็ยังแบ่งออกเป็นชาติพันธุ์ด้วยนะคะ เช่น วัฒนธรรมไทยมอญ วัฒนธรรมไทยโคราช วัฒนธรรมไทยลื้อ วัฒนธรรมไทยพวน ก็จะมีลักษณะเด่นเฉพาะกลุ่มสะท้อนถึงคุณค่าอันดีงาม และแสดงถึงความเป็นไทยที่คนไทยควรภูมิใจและช่วยกันอนุรักษ์สืบทอดให้คงอยู่ต่อไปนั่นเองค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ วัฒนธรรมประจำชาติ วัฒนธรรมประจำชาติคืออะไร วัฒนธรรมประจำชาตินะคะ ก็คือวัฒนธรรมที่รัฐบาลกำหนด และประกาศให้คนไทยในชาติประพฤติและปฏิบัติร่วมกันทุกหมู่เหล่า เพื่อ ที่วัฒนธรรมนี้นะคะจะเข้าไปสร้างซึ่งได้รับการสร้างสรรค์จากบรรพบุรุษนะคะทั้งทางตรงและทางอ้อม แต่บางอย่างก็รับอิทธิพลจากภายนอกนะคะ ซึ่งการที่ทำให้เป็นวัฒนธรรมประจำชาตินี้นะคะ ก็เพื่อที่จะทำให้คนไทยเนี่ยมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นเอง ซึ่งก็ได้ผ่านการเลือกสรรและประยุกต์ให้เหมาะกับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติสังคมค่านิยมจน <laughs> ตกผลึก ขออภัยค่ะนักเรียน ตกผลึกเป็นแก่นของสังคมไทยนั่นเองค่ะ ที่เรามาดูวัฒนธรรมประจำชาติไทยที่สำคัญมีอะไรบ้างนะจ๊ะเรามาดูวิดีโอนี้กัน ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณ บล็อกโปรดักชันนะคะ แล้วก็ อะไรเอ่ยเนี่ยอ่านไม่ออกขออภัยนะคะ <laughs> ที่ทำวิดีโอดีๆนะคะ ให้กับคุณครูนะคะ ได้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสื่อที่ดีเป็นอย่างมากเลย เพื่อที่ทำให้นักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจในการศึกษา เรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมเพิ่มมากขึ้นนะคะ ยังไงก็ขออภัยนะคะ ถ้า หวังว่าคงจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ <laughs> ค่ะ ก็ เมื่อสักครู่นะคะ เห็นไหมคะ วัฒนธรรมประจำชาติของเรานะคะ ซึ่งที่คุณครูเอามาให้นักเรียนดูเนี่ย ก็เพื่อให้นักเรียนเห็นถึงความ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ของคนไทยในการทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อใครสักคนหนึ่งที่เราให้ความเคารพบูชาเนาะ ซึ่ง ในประเทศไทยของเราเนี่ย เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ซึ่งดำรงอยู่ควบคู่กับสังคมไทยมาเป็นเวลานานนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นชนชาติไทยเลย จึงถือได้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นศูนย์รวมจิตใจนะคะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวของประชาชนทั้งชาตินะคะ พระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าต่างก็ให้การเคารพเทิดทูนอย่างสูงนะคะ ซึ่งพระราชกรณียกิจแล้วก็พระราชพิธีต่างๆนะคะ แล้วก็ได้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็กลายเป็นวัฒนธรรมของเราเนาะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีพระราชพิธีฉัตรมงคลนะคะ พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญนั่นเองนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยวัฒนธรรมประจำชาติที่สำคัญนะคะ อันดับแรกเลยก็คือการมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นเองค่ะ อันดับที่2ค่ะ ก็คือการมีภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติค่ะ คนไทยนะคะมีภาษาและตัวอักษรของตัวเองสำหรับใช้ติดต่อสื่อสารภาษาไทยภาคกลางนะคะ เป็น ภาษาประจำชาติแล้วก็ภาษาราชการที่คนไทยทั่วประเทศสามารถพูดเขียนและอ่านได้ ภาษาไทยนะคะจึงเป็นตัวเชื่อมโยงให้คนในชาติเนี่ยติดต่อสื่อสารและสร้างความผูกพันกันได้นั่นเองค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะ ถ้านักเรียนเดินทางไปที่ไหนนะคะ เราอยากรู้ว่า คนนั้นน่ะใช่คนไทยเหมือนเราหรือเปล่า แค่ตะโกนพูดภาษาไทยเนี่ยมันก็สามารถบ่งบอกได้ว่าเราเป็นคนไทยเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ อันที่3ค่ะ วิธีการดำเนินชีวิตและก็บุคลิกภาพค่ะ นิสัยของคนไทยนะคะ มีความโดดเด่นเลยก็คืออ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเคารพผู้อาวุโสค่ะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เมตตากรุณา นอกจากนี้นะคะยังให้ความสำคัญในการคบเพื่อน เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ แล้วก็มีความเกรงใจ ซึ่งลักษณะดังกล่าวเนี่ยได้รับการหล่อหลอมจากกระบวนการขัดเกลาทางสังคม เช่นครอบครัวเพื่อนโรงเรียน แล้วก็ทางอ้อม เช่น สุภาษิตสอนใจคำพังเพยปริศนาคำไทย แล้วก็การละเล่นพื้นบ้านนั่นเองค่ะ อันที่3ค่ะ เดี๋ยวเราดูวิดีโอนี้ก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ
ทำความดีค่ะ
เป็น ทางสายกลางหรือเปล่าครับ
ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทำให้เรามีสติมากขึ้น
ใจสำคัญ
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคค่ะ
ทำดี
การพ้นทุกข์ใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าเป็นการปล่อยวางนะครับผม
ท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย โอกาสของการบรรยายครั้งเดียวเป็นพิเศษเช่นนี้ อาตมามีความเห็นว่า ควรได้กล่าวถึงใจความทั้งหมดของพระพุทธศาสนา หลักพุทธศาสนาขั้นมูลฐานนั้น หมายความว่า มันเป็นหลักที่มีจุดมุ่งเฉพาะไปยังความดับทุกข์ ถ้าเป็นสิ่งที่ไม่เป็นไปเพื่อดับทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านทรงปฏิเสธไม่ยอมเกี่ยวข้องด้วย ในสูตรที่มีอยู่ในสังยุตตนิกาย เล่าเรื่องนี้ไว้ชัดว่า เมื่อกำลังเดินกันอยู่ในป่า พระพุทธเจ้าท่านกำใบไม้ที่เรี่ยราดอยู่ขึ้นมากำมือหนึ่ง แล้วถามภิกษุทั้งหลายในที่นั้นว่า
ใบไม้ที่กำขึ้นมานี้ กับใบไม้หมดทั้งป่า มันมากน้อยกว่ากันกี่มากน้อย
ทุกคนก็เห็นได้ว่ามันมากกว่ากันมาก จนเปรียบกันไม่ไหว พระพุทธเจ้าจึงบอกว่า
เรื่องที่ตรัสรู้และรู้นั้น มันมากเท่ากับใบไม้ทั้งป่า แต่เรื่องจำเป็นที่ควรรู้ ควรนำมาสอน และนำมาปฏิบัตินั้น เท่ากับใบไม้ กำมือเดียว
สิ่งที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนานั้น อาตมาอยากจะแนะถึงประโยคสั้นๆที่มีกล่าวอยู่ว่า สิ่งทั้งปวง ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นตัวเรา หรือของเรา คราวหนึ่ง มีคนไปทูลถามพระพุทธเจ้า โดยทูลว่า
พระพุทธวจนะ ทั้งหมดที่ตรัส ถ้าจะสรุปให้สั้นเพียงประโยคเดียวได้หรือไม่
พระพุทธเจ้าท่านว่าได้ พระองค์ตรัสว่า
สัพเพ ธัมมานาลัง อภินิเวสายะ สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น
แล้วพระองค์ก็ย้ำลงไปอีกทีหนึ่งว่า ถ้าใครได้ฟังความข้อนี้ ก็คือได้ฟังทั้งหมดในพระพุทธศาสนา ถ้าได้ปฏิบัติข้อนี้ ก็คือได้ปฏิบัติทั้งหมดในพระพุทธศาสนา ถ้าได้รับผลจากการปฏิบัติข้อนี้ ก็คือได้รับผลทั้งหมดในพระพุทธศาสนา สิ่งใดมีความยึดถือ หรือถูกยึดถือก็ตาม ว่าตัวกู ว่าของกูแล้ว สิ่งนั้นคือตัวทุกข์ ในสิ่งใดไม่มีความยึดมั่น ถือมั่น ว่าตัวกู ของกูแล้ว สิ่งนั้นไม่มีทุกข์
ก็สรุปได้ว่าสิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น
สิ่งทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น
มั่นว่าเป็นตัวเราหรือ
ว่าเป็นตัวเราหรือของเรา
ของเราครับ
ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับวิดีโอดีๆนะคะที่ คุณครูได้มาจาก YouTube นะคะซึ่งก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ เป็นสื่อการสอนอย่างดีนะคะทำให้นักเรียนเนี่ยได้มองเห็นภาพได้มากขึ้นแล้วก็หวังว่าคงจะไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ ค่ะ วัฒนธรรมประจำชาติของเราเนี่ยเราโชคดีมากเลยนะคะซึ่งที่มีศาสนานะคะเป็นศาสนาประจำชาติก็คือศาสนาพุทธนะคะ แต่เราก็ยังมีศาสนาอื่นๆนะคะที่หล่อหลอม ให้คนไทยของเราเนี่ยเป็นคนที่ อยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุขนะคะไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์หรือศาสนาอิสลามนะคะซึ่งหัวใจสำคัญของทุกๆศาสนาเนี่ยก็ เน้นให้คนทุกคนเนี่ยเป็นคนดีใช่ไหมคะ แต่ว่า ทีนี้เนี่ย ทางประเทศของเราเนี่ยรัฐเนี่ยให้การอุปถัมภ์และคุ้มครองนะคะวัดให้เป็นศูนย์กลางของชุมชนนะคะซึ่งก็ทำให้คนไทยเนี่ยผูกพันกับพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้นนะคะแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีศาสนาอื่นนะคะที่สอดคล้องด้วยไม่ว่าจะเป็นคริสตศาสนาศาสนาอิสลามศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็มีบทบาทต่อสังคมไทยนะคะก็ทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขดังนั้นการมีศาสนามีพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติแล้วก็มีศาสนาอื่นๆร่วมด้วยเนี่ยก็ถือเป็นวัฒนธรรมประจำชาติของเราเช่นเดียวกันนั่นเองค่ะ อันดับต่อมาค่ะ
จะพากับคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกับเกษตรกรที่ช่างคิด มีวิธีการทำการเกษตรได้อย่างประสบความสำเร็จและดำเนินชีวิตแบบพอเพียงตามแนวพระราชดำริที่จังหวัดนครนายก ติดตามจากรายงานของคุณรัชนีสุทธิธรรมครับ
บ้านไม้หลังเก่าที่ลุงสวัยศรียาอาศัยอยู่กับลูกๆและภรรยามาหลายสิบปี ตั้งอยู่ในพื้นที่เพียง4 ไร่ แต่รอบๆบ้านของลุงปกคลุมไปด้วยพืชพันธุ์นานาชนิด ลุงสวัยลาออกจากอาชีพพานโรงมาพลิกฟื้นแผ่นดินผืนเล็กๆ ด้วยการปลูกพืชผสมผสาน เพื่อให้มีผลหมุนเวียนขายได้ตลอดทั้งปี โดยหน้านี้จะเป็นสินค้าเด่นคือมะยงชิดค่ะ ลุงตั้งแผงขายที่หน้าบ้าน ไม่เสียค่าขนส่งแม้แต่บาทเดียว ส่วนคนซื้อก็ได้ของถูกเพราะไม่ผ่านคนกลาง การทำเกษตรของลุงสวัยใช้ทุนน้อยค่ะ ทุกอย่างนำมาใช้ประโยชน์ได้หมด ใบไม้ที่หล่นตามพื้น ลุงกวาดมากองรวมกันทำเป็นปุ๋ยหมักใช้เอง หลังบ้านของลุงมีเครื่องผลิตน้ำมันไบโอดีเซล ที่พลังงานจังหวัดมาติดตั้งให้ ลุงสวัยจัดตั้งเป็นกลุ่มผลิต รับซื้อน้ำมันพืชเก่าจากแม่ค้ากิโลกรัมละ 5 บาท และผลิตเป็นไบโอดีเซลคุณภาพเยี่ยม ใช้เติมรถกระบะได้ แถมยังขายให้ชาวบ้านถูกกว่าท้องตลาดถึง 6 บาท นอกจากนี้ยังมีรายได้จากการขายกิ่งพันไม้ตลอดทั้งปีค่ะ และเราก็ได้สังเกตเห็นพริกที่งอกจากก้นกระถาง และพยายามเงยหน้าขึ้นมาด้านบน ออกผลดอกเต็มต้น ลุงสวัยใช้หลักแกล้งดินของในหลวงมาประยุกต์ใช้ด้วยการแกล้งต้นไม้ เมื่อมันกลัวตายก็จะออกดอกออกผลมากมาย ไปดูวิธีง่ายๆ ตามแบบลุงสวัยกันค่ะ
ใช้กระถางเนี่ยไม่ต้องใช้ใบโตประมาณ3 นิ้ว 4 นิ้วเนี่ยไปซื้อมาเสร็จแล้วก็ไปขอลวดเข้ามาด้วยนะ ลวดมาแขวนอ่ะ เรามาถึงบ้านแล้วก็เอาดินใส่ให้เต็มเลยนะกระถางอ่ะพอเต็มแล้วก็เบื้องแผ่นเรียบปิดเวลาเราคว่ำลงดินมันจะไม่ได้หลุดใช่ไหมพอคว่ำลงแล้วตูดมีรูกระถางอ่ะเอาน้ำรดเอาไม้ทิ่มลงเป็นรูแล้วไปถอนเอาต้นพริกที่เอาเพาะจากเมล็ดยาวประมาณคืบหนึ่งอ่ะเอารากมาเสียบลงในรูเสร็จแล้วมือกดๆแล้วรดน้ำปล่อยไว้7 วันพอครบ7 วันปุ๊บจับกระถางหงายขึ้นเอาลวดแขวนเลยครับทีนี้ต้นพริกมันห้อยหัวลงอ่ะมันเวียนหัวมันอ่ะมันออกดอกออกลูกเต็มเลยกันแล้วกันเนี่ยดูตัวอย่างอ่ะ
และนี่ก็เป็นอีกเทคนิคใหม่ที่ลุงเพิ่งค้นพบมาหมาดๆแก่นฟางปกติแล้วต้องนำมาต้มน้ำดื่มบำรุงเลือดแต่ลุงไสวนำมาตอกตามต้นไม้ประเภทที่ออกผลกลางลำต้นจำพวกขนุนหรือว่าทุเรียนลุงบอกว่าตอกตรงไหนมันจะออกลูกตรงนั้นย่นเวลาการปลูกพืชได้มากเช่นต้นทุเรียนต้นนี้ปกติ 5-7 ปีจึงจะติดลูกค่ะแต่ตอนนี้1 ปี 8 เดือนก็ออกดอกแล้วหลังจากที่ลุงตอกแก่นฟางไปตามจุดต่างๆของลำต้น ลุงบอกว่าสิ่งที่ทำให้ลุงประสบความสำเร็จก็เพราะความรู้ต้องหมั่นหาหมั่นฝึกและหมั่นอบรมแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือการใช้ชีวิตแบบพอเพียงที่ทำให้บ้านปลายของลุงมีความสุขอย่างน่าอิจฉาค่ะ
เราก็ไม่ต้องเป็นโรคมากแบบไม่ต้องมีความโรคมากนะครับเรามีแค่ไหนเราก็ใช้จ่ายแค่นั้นมีเงินเก็บไว้บ้างเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมีเงินไปซื้อยามารักษาเอาแค่นั้นแหละครับพอครับคนเราเกิดมาแก้ผ้ามาก็แก้ผ้ากลับนะครับเหลือแต่ความดีไว้หรือว่าความชั่วที่เราสร้างไว้ล่ะครับอันนี้แหละครับเป็นแนวความคิดของลุงที่ทำอยู่ทุกวันนี้ครับ
สวนลุงไสวอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเปิดรับทั้งนักท่องเที่ยวและคนที่ต้องการดูงานด้านการเกษตรทุกวันค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณข่าวจากช่อง 9 นะคะที่ ให้คุณครูได้นำมาใช้เป็นการสื่อการสอนนะคะ นักเรียนเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ก็คงจะพอจะเดาออกว่าวัฒนธรรมของไทยเราเนี่ยมีสิ่งที่เป็นหลักก็คืออาชีพเกษตรกรรมนะคะ ประเทศไทยของเรานะคะโชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรามีทำเลที่ตั้งที่เหมาะกับการเพาะปลูกค่ะ มีดินอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีอากาศเหมาะสม เกิดภัยธรรมชาติน้อยนะคะ ซึ่งในอดีตของเราเนี่ยสังคมเราเนี่ยเป็นสังคมเกษตรกรรม ประเพณีและวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาจากเกษตรกรรมนั่นเองนะคะ แต่ว่า หลังๆมาเนี่ยเราก็จะมีอาชีพอื่นเพิ่มขึ้น เช่นการค้าและการบริการนะคะ แล้วก็เป็นสังคมเมืองมากขึ้น ก็ทำให้สังคมเกษตรกรรมของเราเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็มีสังคมอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง แต่ เหนือสิ่งอื่นใดนะคะครูเชื่อว่าการที่เราจะดำรงชีวิตได้อยู่อย่างดีเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือข้าวปลาอาหารต้องอุดมสมบูรณ์พอข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์เราก็จะมีแรงในการไปทำประกอบอาชีพอื่นๆนะคะดังนั้นครูก็จะให้คุณค่านะคะกับคนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณที่ทำให้เรามีข้าวปลาอาหารรับประทานนั่นเองนะคะซึ่งชาติเราเนี่ยก็ให้อาชีพเกษตรกรรมเนี่ยถือว่าเป็นวัฒนธรรมประจำชาตินั่นเองค่ะ อันต่อมาค่ะ นักเรียนเห็นภาพไหมคะอันนี้ก็คือเป็นอะไรอาหารไทยค่ะ อาหารไทยและ สมุนไพรไทยนั่นเองค่ะอาหารไทยของเรานะคะเป็นที่รู้จักและนิยมกันไปทั่วโลกนะคะเพราะว่ามีลักษณะพิเศษ ก็คือมีรสจัดนะคะมีสมุนไพรเป็นเครื่องปรุงแล้วก็แสดงถึงภูมิปัญญาในการปรุงอาหารที่มีประโยชน์ให้คุณค่าทางอาหารอย่างครบถ้วนแล้วก็รู้จักตกแต่งให้สวยงามนั่นเองค่ะนักเรียนดูสิเห็นไหม ครูเคยไปเห็นคนต่างชาติบางคนนะคะมาเห็นอาหารไทยของเราแล้วเขาบอกว่า มันกินได้หรือเปล่า ไอ้ที่เขาแกะสลักตรงนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วก็กินได้นะคะแต่ว่า ชาวต่างชาติเห็นแล้วโอ้สวยงามมากเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็แบบเอ๊ะกินได้ไหมอะไรประมาณนี้ทำสวยขนาดนี้นะคะซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงลักษณะนิสัยของคนไทยว่ามีความประณีต แล้วก็มีความพิถีพิถันในการรับประทานอาหารนะคะทำให้วัฒนธรรมอาหารของเราเนี่ยเป็นที่ ชื่นชมไปทั่วโลกเลยนั่นเองนะคะ อันต่อมาค่ะวัฒนธรรมประจำชาติก็คือมีวันสำคัญและเทศกาลของชาติที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์วันนักขัตฤกษ์แล้วก็ประเพณีวันสำคัญเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนานั่นเองค่ะวันสำคัญสำคัญนะคะที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์มีวันอะไรบ้างนะคะยกตัวอย่างนะคะก็คือวันจักรีเห็นไหมมีวันจักรีนะคะมีวันปิยมหาราชนะคะวันฉัตรมงคลแล้วก็วันเฉลิมพระชนมพรรษาต่างๆนั่นเองค่ะ สำหรับวันนักขัตฤกษ์แล้วก็ประเพณีนะคะก็จะมีวันอะไรบ้างคือวันขึ้นปีใหม่วันสงกรานต์วันพืชมงคลวันลอยกระทงแล้วก็วันครูค่ะ วันสำคัญที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนานะคะยกตัวอย่างเช่นวันวิสาขบูชาวันมาฆบูชาวันเข้าพรรษานะคะแล้วก็มีวันสำคัญทางศาสนาอื่นยกตัวอย่างเช่นวันคริสต์มาสนะคะหรือวันขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วก็วันดีปาวตีนะคะวันนวราตรีในศาสนาพราหมณ์ฮินดูหรือการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนในศาสนาอิสลามนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีวันสำคัญ สำหรับเด็กๆด้วยนะคะเช่นวันเด็กแห่งชาตินั่นเองค่ะค่ะสำหรับการเรียนของเรานะคะก็สิ้นสุดลง เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทยว่าเรามีวิธีการในการอนุรักษ์ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ขอให้เรียนตั้งใจเรียนนะคะแล้วก็ตอบคำถามของคุณครูด้วยค่ะคำถามของครูนะคะมีอยู่ว่าวัฒนธรรมไทยและภูมิปัญญาไทยมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของนักเรียนอย่างไร วัฒนธรรมไทยและภูมิปัญญาไทยมีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตของนักเรียนอย่างไรขอเรียนตอบคำถามของครูใต้เม้นต์ในเฟซกลุ่มด้วยนะคะ หวังว่านักเรียนจะมีความสุขในการเรียนเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย